皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Easy Japanese เรียนภาษาญี่ปุ่นง่ายๆโดยครูแจงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแจงจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐานนะคะ แจงจะมาสอนเกี่ยวกับตัวอักษรต่างๆในภาษาญี่ปุ่นนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ และแต่ละตัวเนี่ยเขียนยังไงออกเสียงยังไงนะคะ แล้วก็การเอาภาษาญี่ปุ่นแต่ละตัวนั้นมาผสมกันนะคะ เพื่อสร้างเป็นคำนั่นเองค่ะ ซึ่งแจงจะทำไว้ทั้งหมด สิบ อี พี นะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครเรียนจบ สิบ อี พี นี้นะคะ จะอ่านแล้วก็เขียนภาษาญี่ปุ่นได้แน่นอนเลยค่ะ โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่ อี พี ที่หนึ่งกันเลย อี พี ที่หนึ่งนะคะทุกคน แจงจะมาอธิบายนะคะว่าตัวอักษรในภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีกี่ชนิดและแต่ละชนิดใช้ยังไงนะคะ ตัวอักษรในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนมีทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ สี่ ชนิดนะคะ ไม่ได้เหมือนภาษาไทยนะคะ อ่ะ งั้นเรามาดูกันที่ชนิดแรกกันเลยนะคะ ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือฮิรากานะนะคะ ฮิรางานะนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยออกเสียงเป็นฮิรากานะก็ได้นะคะ ไม่ ไม่ผิดนะคะ อ่ะ ตัวอักษรฮิรากานะนะคะ เป็นยังไงนะคะ ตัวอักษรฮิรากานะค่ะทุกคน มีทั้งหมด สี่สิบหก ตัว อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือแต่ละตัวนะคะทุกคนจะมีเสียงของตัวเอง อ่ะ คือในภาษาไทยอะค่ะ อย่างกอไก่ถึงฮอนกฮูกอย่างเงี้ย มันไม่สามารถเอามาสร้างคำได้ เราจะต้องเอาไปเติมพยัญชนะ เติมสระใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวอักษรฮิรากานะค่ะ แค่หนึ่งตัวมีเสียงของมันเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย บางคำเนี่ยเราสามารถเอาแต่ละตัวเนี่ยมารวมกันได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะง่ายๆนะคะ คำว่า ซูชิ ซูชินะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือออกสองเสียงใช่ไหมคะ คือซุกับชิ ซึ่งในตัวฮิรากานะนะคะ มีตัวซุกับตัวชิ ดังนั้นเราเอาแค่ตัวซุกับตัวชิมารวมกันก็ได้แล้วค่ะ อ่านี่ก็คือตัวอักษรแรกนะคะ นั่นก็คือฮิรากานะนะคะทุกคน โอเค ต่อไปนะคะ ชนิดที่สองนะคะ ชนิดที่สองนะคะ เรียกว่าคาตาคานะ คาตาคานะนะคะ คาตาคานะเป็นตัวอักษรนะคะ ที่มีลักษณะเนี่ยคล้ายกับฮิรากานะเลย ก็คือคล้ายกับตัวแรกนะคะ เพราะว่ามี สี่สิบหก ตัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ละตัวค่ะก็มีเสียงของมันเองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคืออะไรนะคะ แบบแรกเลยคือสิ่งที่แตกต่างนะคะ นั่นก็คือวิธีการเขียน วิธีการเขียนจะแตกต่างกันกับฮิรากานะนะคะ แล้วก็การนำมาใช้นะคะ การนำมาใช้คาตาคานะค่ะ เราจะใช้เขียนทับศัพท์ ทับศัพท์คำที่มาจากต่างชาติ คำที่มาจากต่างชาติคืออะไรก็คือคำที่ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนต่างชาตินะคะ อย่างเช่นชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเขียนโดยใช้ตัวคาตาคานะ ชื่อประเทศอ่าอย่างคำว่าประเทศไทยอะค่ะ ก็ต้องเขียนด้วยคาตาคานะ หรือว่าจะเป็นคำศัพท์ที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษค่ะ อย่างเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเราสามารถเอามาเขียนโดยใช้ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ โดยเราจะใช้ตัวคาตาคานะนะคะในการเขียนอ่ะซึ่งเวลาเขียนแล้วนะคะ มันก็จะไม่ออกเสียงเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ จะออกเสียงเป็นคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ โอเค นี่ก็คือแบบที่สองนะคะ แบบที่สามคืออะไรนะคะ แบบที่สามคือคันจิ คันจินะคะ เป็นตัวอักษรจีนอ่ะซึ่งถ้าใครเคยเรียนภาษาจีนมานะคะ จะได้เปรียบในด้านนี้นะคะ เพราะว่าคือตัวอักษรคันจิอะค่ะ ก็จะดึงตัวอักษรจากภาษาจีนมาใช้บางตัวนะคะ ไม่ใช่ทุกตัว เพราะว่าคือบางตัวเขาจะเอามาดัดแปลง ไม่ว่าจะเป็นแบบการลบเส้น เติมเส้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงการอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้เหมือนภาษาจีนทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่เหมือนภาษาจีนอ่ะโอเค ซึ่งทำไมต้องใช้ตัวอักษรจีนนะคะ เป็นเพราะว่าถ้าเราเอาตัวฮิรากานะค่ะ มาสร้างคำเนี่ย บางทีเนี่ย ประโยคมันอาจจะยาวเกินไปอ่ะเวลาเราจะทำป้ายอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใช้ฮิรากานะเขียนเนี่ยมันอาจจะยาว แล้วแบบทำให้ป้ายไม่สวย ดังนั้นนะคะ บางครั้งอ่ะเขาจะใช้ตัวคันจิในการเขียนแทนนะคะ ก็จะทำให้ป้ายนั้นนะคะ กระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะของคันจิก็คือคันจิหนึ่งตัวมีความหมายของตัวเอง ดังนั้นถ้าเราจำคันจิตัวนั้นได้นะคะ เราจะรู้ว่าในประโยคนั้นเนี่ยน่าจะมีความหมายว่าอะไร แต่ว่าถ้าเราใช้ฮิรากานะเขียนนะคะ ฮิรากานะค่ะ เวลาสร้างคำเนี่ยหนึ่งคำนะคะ เสียงหนึ่งเสียงเนี่ยก็มีความหมายได้หลายความหมาย ดังนั้นบางทีเราจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ คำนี้มีความหมายว่าอะไรอ่ะแต่ถ้าเราเจอคันจิเราจะรู้เลยว่า อ๋อ ถ้าคำนี้แปลว่าแบบนี้แน่ๆนะคะนี่ก็จะเป็นข้อดีของคันจินะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันเขียนยากแล้วก็มันเยอะนะคะ ตัวต่อไปนะคะทุกคน ตัวสุดท้ายนะคะ คือตัวอักษรโรมันจินั่นเองค่ะ ตัวอักษรโรมันจินะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ใช้เขียนเป็นตัวคาราโอเกะนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่ไม่อยากจะไปคัดตัวอักษรต่างๆในภาษาญี่ปุ่นนะคะ อยากจะแค่สนทนาเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเรียนโดยใช้โรมันจิได้นะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เอามาเขียนเป็นคำอ่านของตัวอักษรฮิรากานะแล้วก็คาตาคานะนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็คือตัวอักษรทั้งหมดในภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ ถ้าเราจะเน้นในการเขียนอ่านนะคะ เราก็จะใช้ สาม ตัวนะคะ นั่นก็คือฮิรากานะ คาตาคานะ แล้วก็คันจินั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ซึ่งใน อี พี หน้านะคะ แจงจะมาสอน ท่องตัวอักษรนะคะ ทั้ง สี่สิบหก ตัวไม่ว่าจะเป็นฮิรากานะหรือว่าคาตากานะนั่นเองค่ะ เราจะมาท่องไปด้วยกันใน อี พี ที่สองนะคะ จบ อี พี ที่สอง ท่องได้แน่นอนค่ะทุกคน โอเคค่ะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปทบทวนคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สอง ในคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูแจงด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สอง ในคลิปหน้าค่ะทุกคน จาเนมาตาเด เจอกันค่ะ